เยี่ยมอะไร อ้าว มา 1.8 นะครับ ที่ถามกันมาเยอะเหลือเกิน ปิดประตูให้หน่อยหนวกหู นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคือช่วงนี้เนี่ย กระแส FC FK 1.5 Turbo เนี่ยโชว์แรงม้ากันระเบิดระเบ้อนะครับก็เลยทำให้ บรรดา FC ตัว 1.8 เนี่ยพากันงงสับสนกันไปหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะพามาดูนะครับแล้วก็ มาอธิบายทำความเข้าใจให้เข้าใจความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว 1,800 กับตัว 1.5 นะครับ ว่า ก่อนและหลัง reflash เนี่ยมันได้อะไรไปบ้าง แล้วปัญหาที่เกิดกับเจ้ารถตัว 1.8 เนี่ยมันคืออะไรซึ่งมันเป็นปัญหาตั้งแต่ตัว Civic FB แล้วก็พวก Jazz GK City GM6 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ใช้ตัว 1.8 อยู่ แล้วไม่เข้าใจรถตัวเองเนี่ยนะครับกรุณา ฟังกันด้วยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยดึกวัยแก่วัยชราวัยเด็ก นะครับที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยเรา รู้เยอะแต่อาจจะรู้ไม่จริงนะครับคือเจ้า FC 1.8 เนี่ย นะครับเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะไลฟ์เนี่ยผมวัดแรงม้าไปนะครับเอิญว่า ไม่ได้กดให้ดูตอนวัดเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนทำความเข้าใจง่ายๆว่า หนึ่งรถเนี่ยรุ่นนี้เขาเคลมมาแรงม้าเนี่ยจากโรงงานเนี่ย140กว่าม้ามั้ง140ม้า141ก็มีคำถามมาถามผมทุกวันแหละเป็นประจำว่า เจ้า FC 1.8 เนี่ย141แรงม้าครับแล้วหลังจาก reflash ไปแล้วใส่ท่อไปแล้วม้าจะเพิ่มกี่ม้า ถึง20ตัว30ตัวไหมครับใส่กล่อง30ม้าได้ไหมครับ ผมตอบให้ได้ยินกันอยู่เสมอนะครับว่า ไปฝันรอบนึงก่อนแล้วค่อยมาคุยกันต่อ ไม่มี tuner คนไหนทำได้ครับ ไอ้ 30-40 ม้าจากการจูนเฉยๆกับรถ NA นะครับ เจ้ารถรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น FC FB GK GM6 City อะไรพวกนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าม้าเดิมโรงงานกับม้าบน dyno test ที่วิ่งบนลูกกลิ้งเนี่ยเขาเรียกว่าม้าพื้นม้าดิน ม้าลงพื้นกับม้าที่โรงงานเคลมมามันไม่เท่ากันนะครับ มันจะต้องสูญเสียไปในระบบเกียร์ระบบส่งกำลังระบบ เฮ้ยมึงดูกูบ้างดิแป๊บนึง สักครู่ ดูผมบ้างใจเย็นฮะ tuner ใจร้อนเหลือเกิน นะครับ เจ้า Civic FC โรงงานเนี่ยเคมา141แรงม้าเนี่ยนะครับ แต่ในความเป็นจริงเวลาวัดที่ dyno test เนี่ยม้าลงพื้นเนี่ยมันจะหายไปในระบบส่งกำลังแล้วก็ ระบบขับเคลื่อนต่างๆหายไปเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีประมาณ20ตัว นะครับสมมติว่ารถเคมา140พอวัดจริงๆลงพื้นอาจจะเหลือประมาณสัก118 120แต่เจ้าคันนี้มีท่อใช่ไหม ใส่ท่อผมไปใช่ไหมคันนี้เนี่ยมีท่อ AZC นะครับเมื่อกี้เราวัด run แรกก็คือตัวนี้นะครับ มีอะไรนะ กล่องแดงนะครับเห็นไหม ม้าเนี่ย ลงพื้นเฉพาะท่ออย่างเดียวเนี่ย ปาเข้าไป127แรงม้าแล้วนะครับก็คือตัวนี้ นี่คือ ยังไม่ได้จูน มีแค่เครื่องแล้วก็ท่อ นี่คือแรงบิด164นิวตันเมตรนี่คือแรงม้า 127.6 ซึ่งในความเป็นจริงถ้ารถไม่มีท่อเลยนะครับบางคันเนี่ย ต่ำขนาดว่า118ก็เคยเจอมาแล้ว120ก็เคยเจอมาแล้ว FC ทำชุดโมคิดเท่าไหร่มึงอย่าเพิ่งถามนะ FK มึงอย่ากูขอ FC 1.8 ก่อนอย่าเพิ่ง นะครับ ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยถาม นะครับ เสร็จปุ๊บพอรันรอบที่2ดูกราฟแรงม้าครับ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้สำหรับรถรุ่นนี้นี่คือรันที่1นี่คือแรงม้า127พอรันที่2ปุ๊บอ้าวชิบหายแล้ว ลงมางี้เลย เหลือเพียงแค่111แรงม้า แรงบิด นะครับ มาอยู่ดีๆปื๊ดอ้าวอยู่ๆล่วงแหว บ ลงมาเลย นะครับ แล้วก็วิธีการดูแรงม้า อย่างเงี้ยเราไม่นับนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ CVT มันตวัด จริงๆแล้วแรงบิดเนี่ยอยู่แค่นี้พอๆกันเนี่ยเห็นไหมอยู่ประมาณ150กว่าๆนิวตันเมตรนะครับนี่คือแรงบิดอยู่ประมาณ150กว่าๆนิวตันเมตร แต่พอรันที่2เนี่ยเห็นไหมครับ ห้อยเลย แรงม้าก็ห้อยเลยนะครับ เพราะอะไร อาการนี้คืออาการประจำตัวนะครับที่เป็นเฟิร์มแวร์ของ Honda ที่เขาออกแบบมาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น GK GM6 Civic FB Boy Civic FC เราจะสังเกตวันดีคืนดีขับแล้วแรง ขับอีกวันไม่แรงขับออกจากบ้านแม่งไม่แรงพอขับไปสักพักแม่งแรง มันจะมีปัญหาเฉพาะตัวคือ1ลิ้นหลี่เองโดยอัตโนมัติ เป็นของมันรุ่นนี้นะครับมันจับการส่วนผสมอะไรผิดนิดเดียวขับผิดนิดเดียวปุ๊บมันหลีลิ้นเลย แทนที่รถจะมี120กว่าม้ามันก็จะเหลือเพียงแค่110หายไป10กว่าตัวยิ่งเร่งยิ่งอืดยิ่งเร่งยิ่งไม่ไป นะครับ อันเนี้ยแก้ยังไง ก็ต้องแก้ด้วยการจูนครับก็เรียกว่า remapping reflash หรือจะรีอะไรก็ตามแต่ นะครับแล้วแต่คนจะเรียกก็คือการไปรีข้อมูลข้างในใหม่ปรับเปลี่ยนแฮกข้อมูลแก้ไขส่วนผสมองศาไฟจุดระเบิด แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของลิ้นบล็อกโดยอัตโนมัติที่เราควบคุมไม่ได้นะ วันดีคืนดีขับไปแรงแต่คันเนี้ย ม้าเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเยอะกว่าคันอื่นเพราะมีท่อ1ใบแล้ว รถรุ่นใหม่ๆของ Honda นะครับมีการ เขาเรียกว่าสมองมันฉลาดมากมันคำนวณค่าส่วนผสมและองศาไฟจุดระเบิดได้เองค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่ reflash ไปแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้าง ม้าเพิ่มมากี่ตัว นะครับม้าเพิ่มมากี่ตัวคันนี้จูนไปแล้ววันนี้เดี๋ยวจะวัดนะครับว่าม้าเพิ่มเท่าไหร่แล้วได้อะไรจากการ reflash นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่เยอะเพราะอะไร เพราะรถคันนี้มีท่อแล้วบางคนสงสัย เฮ้ยมีท่อแล้วทำไมมันแรงขึ้นถ้าท่อที่ดีกล่องมันคำนวณเองม้าเพิ่มอยู่แล้วครับแล้วการที่จูนจากรถที่ม้าเพิ่มมาแล้วให้เพิ่มขึ้นไปอีก มันอาจจะไม่เยอะแบบ 10-20 ตัวมันอาจจะเพิ่มไปแค่3ตัว5ตัว7ตัวก็ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าคันนี้ หลังจากใส่ท่อไปแล้วม้าเดิมอยู่มาสัก120หน่อยๆเป็น127แล้วก็รันอีกรอบหนึ่งมีอาการลิ้นปิด หลังจาก reflash เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอ่ะ warm เครื่องก่อน สำคัญคือรุ่นนี้ ต้องติดเครื่อง warm สักนิดหนึ่ง Jazz GK เป็นเยอะเป็นหนัก City GM6 เป็นเยอะเป็นหนัก สังเกตได้ถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วซิ่งเลยรถจะไม่แรง ต้องวิ่งประมาณสัก5นาที10นาทีรถถึงจะแรง ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันอ้าวลองดู ว่าหลังจากจูนแล้วเนี่ยแรงม้าจะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เรามาดูกันสดๆนะครับกับ FC 1.8 นะครับ คลิปนี้ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้พอสมควรลองดู อ้าวเหี้ยแล้ว เป็นไง เป็นไง เห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้นี่ก็ใจร้อนตลอดรอแป๊บหนึ่ง นะครับ นะ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ127เป็น132 torque จาก164เป็น182กราฟยกตลอดเส้นเห็นไหมครับ นะครับ นะครับ ยกก่อนนะครับ คุณยกก่อนนะ เอาใหม่ครับ ยกทำไมอ่ะ ครับ ดี ปลายอยู่ตรงนี้มันจะเวิร์กด้วยดิให้เกียร์มันเปลี่ยนไปเลย เนี่ยเกียร์มันไม่ต่อครับ กราฟจะยกทั้งเส้นแล้ว รถอะไรเด็กครับ ครับ เห็นไหมที่ผมบอกว่ายกทั้งเส้น นะครับ นะครับพรุ่งนี้เช้าหรือเปล่าคืออะไรครับคุยไว้ในไลน์ว่าปลายท่อที่เป็นปลอกหลุดนะครับใส่ไม่ได้ครับเปลี่ยนเลยครับ มันใส่ไม่ได้หรอกนะครับ เอาเข้ามาที่ร้านเลยครับ นะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ก็คุยในไลน์แล้วก็เข้ามาเลยดีครับจะมาถามในไลน์ทำไมงง ผมไม่เข้าร้านผมก็มีลูกน้องอยู่ที่ร้านเข้ามาดูได้ตลอดครับนะครับลองเอาเข้ามาดูครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เห็นไหมว่า รถเดิมๆ ใส่ท่อไปแล้วม้าเพิ่มแล้ว แล้วรถ NA ที่แบบ ม้ามันเค้นมาจากโรงงานเยอะๆเนี่ยจะเอาจากใส่ท่อไปแล้วแรงขึ้นมาแล้ว reflash แล้วแรงขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือว่า มันจะเพิ่มไหมผมพูดเป๊ะเลยยังทั้งที่ยังไม่เห็นเลยว่าอาจจะเพิ่มมาประมาณสัก5ตัว6ตัว7ตัว นะครับ5ตัว6ตัว7ตัว8ตัวแล้วแต่ นี่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะจูนรอบปลายต่อเพราะเมื่อกี้รอบปลายยังไม่เยอะ นะครับรอบปลายยังไม่เยอะ FC 1.8 reflash มีโปรพร้อมท่อนะครับ 10,500 บาทครับผม นะครับแต่ที่เห็นเนี่ยคือยกทั้งกราฟนะครับตอนนี้ยกทั้งกราฟอยู่นะครับ ยกทั้งกราฟอยู่เดี๋ยวให้ดูชัดๆเทียบกันนะฮะ ก็คือยกทั้งกราฟ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือยกทั้งกราฟไปเลยอย่างเงี้ยยังไงก็แรงนะครับยังไงก็แรง แต่ ตัว tuner เนี่ยไปยกเกียร์ก่อนเห็นไหมครับยกก่อนที่เกียร์มันจะต่อไปมันก็เลยหายจริงๆถ้ามันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะอยู่มาสัก130 130 35ไม่เกินนี้ไม่เกิน135นะครับ คนที่สงสัยว่าม้าจะเพิ่มเท่าไหร่ก็คืออย่างนี้แต่อาการที่เห็นง่ายๆเลยก็คืออะไรครับ ลิ้นไม่ห่อ อันนี้อาการที่ลิ้นเนี่ยห่อลงมาเหมือนที่ผมให้ดูเส้นที่2เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะได้ถูกการปลดไปแล้ว นะครับรถก็จะวิ่งอย่างเงี้ยคงที่ทุกวัน คงที่ทุกวัน เดี๋ยวมาดูว่าจะเค้นไปได้อีกไหมนะครับรอสักครู่ นะครับ เซ็ตโช้คบัดดี้ขับรับครับผม อ่ะรันหน่อยครับลองดู traction หายไหม เกียร์อะไรอ่ะเกียร์เดิมเหรอ ใช้เกียร์เดิมเหรอ เกียร์มันต่ำลงหรือเปล่าเนี่ย เกียร์อะไรอ่ะ ฮะ แล้วไฟโจเปล่า ไฟล้อโจเปล่า ลงไฟ traction ก่อน129รันนี้ ท่อใบเดียวครับ เกาหลีแฟต กดวัดจาก100ไปดิ ความเร็วที่มึงวัดมันคนละความเร็วอ่ะ แป๊บนึง อ่ะลองดู อ่ะเบื้องต้นนะครับ เก็บรอบปลายต่อนะจะไปไลฟ์เงียบๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ tuner เนี่ยค่อยๆเกลี่ยต่อไปเรื่อยๆนะครับเกลี่ยต่อไปเรื่อยๆโอเคนะ ตามนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบกันอีกที นะทำความเข้าใจเรื่อง Civic FC 1.8 กันไปก่อนนะครับ